สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง 8214 Channel มื้อนี้สิพามาหาเอียน EP ที่ 2 EP แรกหาปลาซิว EP แรกอ่ะสิเป็นของพ่อเพิ่นพ่อของนายพราน แต่ EP นี้สิเป็นของลูกนายพรานได้บัดลูกนายพรานถนัดหาเอียนพ่อถนัดหาปลาซิวใส่อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่บัดนี้
กวนบ่
อุปกรณ์
โอ้ย ถอดยากเนาะบัดนี้ ถอดเสื้อนะครับเด้อ ฮ้อน
ใส่อุปกรณ์เฮามีอะไรบ้าง
นี่แล้วครับ
อุปกรณ์ก็มีเบ็ดป้อม
เอียนหั่นล่ะ
เบ็ดเอียนนั่นล่ะกับอิหยังอีก
เนื้อหมูแล้วเนื้อหมู
กับเนื้อหมูเฮาปาดใส่บ่
ปาดใส่เนาะ
โอ้
ไปหาหูนะยังไปถ่าย
ไป เอาไปเริ่มหาหูเอียนกันเลย
ไป
สปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ นายพรานบอกว่า 40 ดีกรีเข้ากะโอเคนะครับ จะมีกำลังใจเพิ่นว่าจั่งซี้ สามารถติดต่อมาได้ในใต้คลิป อันนี้สำหรับสปอนเซอร์ โฆษณาฟรีครับ 1 เดือนฟรี โฆษณาสปอนเซอร์ฟรี ไปหาหม่องใส่กันเลยครับ ครับ หลังจากเราหาหูเอียนเราก็เห็นแล้ว มันสิเป็นหูแบบใด เป็นหูแบบใดนี่โอ้ย เป็นโกนบ่ มันหลับบ่ฮึโอ้ นี่นะครับพี่น้องหูเอียน การเบิ่งวิธีการใส่ครับ อันดับแรกใส่จั่งใดนายพราน
กอเนื้อเดี๋ยวเรียก
กอเหงื่อใส่หมู
กอเนื้อใส่เบ็ดก่อนใส่หมู
เอาจะมันบ่ครับ จะมีการขยับเขยื้อนแล้ว ซึ่งกินเรียบร้อยแล้ว นายพรานเอ้ย นายพรานเอ้ย มาเลย มาเลย ดึงเบ็ดได้ด้วยนี่ ด่วนครับ ด่วนครับ นายพราน ล้มลุกคลุกคลานมาเลยบาดนี่ ดีใจแฮง พี่น้องเอ้ยไหนเอาเป็นยังไง
เด้อไปเด้อ
เอาหลุดบ่สิได้หรือสิฟุก
รถเด้
ฮะหลุดอีกแหละ โอ้ยผ่านเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาบ่เป็นหยังเฮาพักกินข้าวซะก่อน
ตอนปลาเบิ่งเอาโลดพุ่น ครับ
แม่ใส่ซีมึงดูครับบาทนี่
โอ้ยคักมันยังครับ ปลากระป๋องนะครับเด้อ
แซ่บบ่ครับบาดนี้
เสียแล้วครับบัดนี้
ปลากระป๋อง
บ่มีหยังกินเด้มีแต่ปลากระป๋องนี่แหละ กินง่ายๆ
หาเอียนกินปลากระป๋องบ่เดี๋ยวนี้ ไม่เฮ็ดไปดอกบาดนี้
เอียนบ่มีเนาะ
ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมอยากนี่สิหาซื้อ อยู่ไสได้แน่นี่ ตามร้านค้าทั่วไป ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
เนื้อมันครับเอ้ย เนื้อตอนมันไงเองพุ่นล่ะ
โอ้ยตอนป่า
เนื้อปลา เสียบบัดนี้
ข้าก็อีสานพาสวบ
โอ้ยครับ ไปบัดนี้เขาไปหาไฟเอียนเด้อบัดนี้เด้อ
ไป จะได้หรือจะลุย จะได้บ่เอาคอย คอยพี่น้องคอย ฮะเอาอีกแล้ว โอ้ยพลาดตลอดครับลูกนายพรานคือเป็นจังซี่คือบ่พอมาหึ เอาสาว สาวไปสาวไป ยกที่สามครับมันสิเป็นจังไดบาดเทื่อนี้ เอา อุ้ย
นะครับ
โอ้ยหลุดครับผม พลาดอีกแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งเทื่อต่อไป ไม่ครับมันงูผ่านบัดนี้
เอียนนี่
ใส่มึงดูหัน ไม่ครับผม โอ้เด็กกินข้าวกับปลากระป๋องนี่หากินหมานขนาด ใส่เบิ่งก่อนนะ เบย
โอ้กอหลังมันครับบ่กอปากเด้ เอียนผมธรรมดา <laughs> กอหลังไหม คือเป็นสั้น
สี
ใช่ไหม
ไม่พี่น้องเกาะหลัง
<laughs> อาจจะได้ปะ อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งนะครับเด้อ
ครับ เวลาบ่ได้ตัดแต่งออก ขนาดเนาะออกเตาขนาดเนาะ
แต่เกิดมาผมเคยเห็นนี่แหละเม็ดกอหลังนี่
ครับผมก็เป็น กิจกรรมแต่ละมื้อของ ทางช่องเฮา ก็ขอจบคลิป EP ที่2เพียงแค่นี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ